สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อกระแสข่าวของตระกูลวิวัชรวงศ์กำลังถูกจับจ้องอย่างหนักและเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้ออกมาปฏิเสธอยู่บ่อยครั้ง เกี่ยวกับกระแสของความนิยม ในเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์และการกลับมาประเทศไทย เพื่อกลับมามีอำนาจและยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เรื่องนี้ถึงอย่างไรก็ตาม ซึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นถึงเรื่องของการจับจ้อง และเพ่งเล็งจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายอยู่ดี เพราะในขณะนี้ทางราชสำนักไทยก็ยังไม่ได้มีหมาย หรือประกาศในเรื่องของการแต่งตั้งองค์รัชทายาทออกมาอย่างเป็นทางการก็ตาม และนอกจากนี้บทบาทที่โดดเด่นและไม่เป็นสองรองใครสำหรับอีกหนึ่งท่าน จากตระกูลวิวัชรวงศ์ที่น่าจับตามองก็คือ ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์หนึ่งในพระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสูติแต่คุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์อีกทั้งท่านอ้นยังทรงเป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันท่านอ้นจะได้อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ตาม แต่ท่านอ้นก็ยังคงมีบทบาทที่สำคัญ และโดดเด่นเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับทางราชสำนักไทย และทางการเมืองไทยอย่างยิ่ง โดยท่านอ้นได้ไปปรากฏตัวและปฏิบัติภารกิจต่างๆที่สำคัญอย่างมากมาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ตามสถานที่ต่างๆในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ด้วยการออกสังคมร่วมกับสมาคมชาวไทย ตามสถานที่ต่างๆที่สำคัญ อย่างเช่นวัดไทย และสถานทูตไทย ซึ่งเรื่องนี้นับได้ว่า เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ อีกทั้งประชาชนชาวไทย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ เมื่อได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็ให้การสนับสนุนท่านอ้น อย่างออกหน้าออกตา โดยเฉพาะประชาชนชาวไทยชนชั้นสูง ที่ได้พำนักอาศัยอยู่ในต่างประเทศ และมีพลังอำนาจ มี power ที่แข็งแกร่ง ที่เชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับทางราชสำนักไทย ซึ่งเรื่องนี้เองหลายฝ่ายต่างก็มองว่า อาจจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยได้มีการเชื่อมโยงพระราชอำนาจ การขอพระราชทานอนุญาต ให้ท่านอ้นและครอบครัววิวัชรวงศ์นั้น ได้กลับมาเยือนประเทศไทย อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้รวมไปถึงในเรื่องขององค์รัชทายาทผู้ที่จะเข้ามาสืบทอดราชบัลลังก์เป็นรัชกาลที่ สิบเอ็ด ในอนาคตต่อไปอีกด้วย เพราะในขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีประกาศถึงเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นัก โดยได้มีเพียงแต่การคาดการณ์กันเอาไว้ ว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ว่า พระองค์ภานั้นน่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาสืบทอดราชบัลลังก์เป็นรัชกาลที่ สิบเอ็ด ในรัชสมัยต่อไปเพียงเท่านั้น โดยได้มีการรายงานข่าวล่าสุดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้มีการรายงานข่าวมาจากช่องของคุณสุนัยทีวี ว่าได้มีการจัดงานวันเกิดให้กับท่านโอน โดยได้มีผู้สนับสนุนชาวไทยในสหรัฐอเมริกา โดยคุณไพลิน เธอเป็นหญิงสาวชาวไทย ผู้ที่มีความมั่งคั่ง และมากไปด้วยบุญบารมี ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจยิ่งนัก เพราะถ้าหากมองในภาพรวมและสืบค้นจากประวัติความเป็นมาให้ลึกลงไปมากกว่านั้น ในสมัยที่ท่านโอนยังคงอยู่ในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในพระบรมวงศานุวงศ์วัยใส ท่านโอนก็มีบทบาทที่สำคัญไม่ใช่น้อย อีกทั้งท่านโอนยังเป็นอีกหนึ่งในพระราชโอรสที่ในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นทรงโปรดปรานและเอ็นดูยิ่งนัก ไม่ว่าจะเป็นการออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆร่วมกัน และในแทบจะทุกครั้ง ท่านอ้นก็มักจะได้ใกล้ชิด และมีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับท่านพ่ออยู่ตลอดเวลา ซึ่งเรื่องนี้จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน จากการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน จากในสมัยอดีต
และในโอกาสนี้ ท่านชายพระนเรศรอยากจะพูดกับพวกเราทุกคน ในโอกาสนี้
ในตอนแรกที่ข้าพเจ้าได้รับข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์ ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ ข้าพเจ้าก็ตอนนั้นรู้สึกตกใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตอนที่ได้ยินว่ามีคนเสียชีวิตถึง สิบสาม คน สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ท่าน ทรงรัก โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนในพระราชธรรมแล้วก็ก็เลยทุกคนที่ณที่นี้ในโรงเรียนนี้ก็เลยเหมือนกับ เป็นลูกของท่าน ก็เหมือนกับเป็นพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อ มีพี่น้องเป็น ได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีความทุกข์ข้าพเจ้าก็รู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งและเสียใจไม่แพ้กับ ญาติพี่น้องของผู้เจ็บป่วยและผู้ที่เสียชีวิตไป ข้าพเจ้าขอให้เด็กนักเรียนที่ สบายดีได้ช่วยกันให้ส่งกำลังใจ ให้เด็กนักเรียนที่กำลังรักษาตัวและผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วย
และนอกจากนี้สิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน อีกหนึ่งสิ่งก็คือ ท่านอ้นมักจะชอบโพสต์ภาพถ่าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับครอบครัวของท่านในอดีต และการแสดงความเคารพรักต่อในหลวงรัชกาลที่สิบอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า สายสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์นั้น ช่างแนบแน่นและแน่นแฟ้นยิ่งนัก อีกทั้งในขณะนี้ท่านอ้นก็ได้แสดงบทบาทที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น โดยการออกพบปะและเยี่ยมเยียนประชาชนชาวไทยจากทั่วโลกไม่ใช่แค่เพียงจากสหรัฐอเมริกาแค่เพียงเท่านั้น โดยท่านอ้นได้เดินทางไปทั่วโลก ทั้งในยุโรปและเอเชี ถึงแม้ว่าท่านจะไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ก็ตาม โดยล่าสุดท่านอ้นก็ได้เดินทางไปเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี โดยท่านอ้นได้ไปเยือนตลาดนัดคนไทย ณ กรุงเบอร์ลิน โดยได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ได้ไปรอต้อนรับกันอย่างออกหน้าออกตา ซึ่งดูดูแล้ว เรื่องนี้ก็ดูเหมือนกับว่า คะแนนนิยมของท่านอ้นนั้นกำลังมีมาอย่างท่วมท้น และแรงเกินเบอร์อยู่ในขณะนี้ มีหรือว่าตำแหน่งว่าที่รอสิบเอ็ดนั้นจะไปไหนเสีย และถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าหากว่าผู้หญิงนั้นจะเข้ามาสืบทอดราชบัลลังก์ไม่ได้ และถ้าหากว่าพระองค์ทีจะยังดูเด็กจนเกินไป ซึ่งแน่นอนว่าในเวลานี้ ท่านอ้นแห่งตระกูลวิวัชรวงศ์ก็มีสิทธิ์อย่างเต็มที่ และเหมาะสมมากที่สุด ที่จะได้กลับมาสืบทอดพระราชอำนาจ ขึ้นแท่นนั่งบัลลังก์ตั่งทอง สืบทอดเป็นองค์รัชทายาท ขึ้นแท่นเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ด ซึ่งเรื่องนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง ซึ่งยังคงเป็นเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ยังคงให้ความสนใจ และยังคงเฝ้าจับตามองถึงเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิด ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่น่าสนใจในวันนี้ สืบเนื่องมาจากการหายตัวไปอย่างลึกลับ และการไม่ปรากฏตัวมาสักระยะหนึ่งแล้ว ของท่านเจ้าคุณ ซึ่งยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางอยู่ในขณะนี้ ผนวกกับการออกมาตั้งประเด็น และการสันนิษฐานต่างๆนานาจากนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยหลายฝ่าย ซึ่งในขณะนี้การรวบรวมในหลายๆประเด็นที่ได้ปรากฏขึ้นมาในขณะนี้นั้น ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ถ้าตราบใดทางราชสำนักไทยยังไม่ได้ออกมาแถลงไขถึงเรื่องนี้ และยังไม่เห็นการปรากฏตัวอีกครั้งอย่างชัดเจนของท่านเจ้าคุณ โดยในวันนี้ทางอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมากล่าวถึงประเด็นนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ความจริงผมนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าวชิราลงกรณ์ ทำโทษก้อยด้วยการห้ามไม่ให้เดินทางกลับเมืองไทย ต้องถือว่าวชิราลงกรณ์ทำผิดกฎหมาย กักขังหน่วงเหนี่ยว ถ้านับตามกฎหมายไทยก็ถือว่าผิด นับตามกฎหมายเยอรมันยิ่งผิดใหญ่ กูใหญ่สักอย่างใครจะทำไม และทั้งหมดนี้เอง ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการออกมาแสดงความคิดเห็น และการตั้งข้อสันนิษฐาน จากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลแค่เพียงเท่านั้น และสำหรับเรื่องราว และสถานการณ์ของท่านเจ้าคุณในขณะนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอย่ากระพริบตา และข้าพเจ้าก็เชื่อว่าหลายฝ่ายต่างก็ยังคงจับจ้อง และตามติดเกี่ยวกับสถานการณ์ ถึงเรื่องราวของเธอกันอย่างใกล้ชิด มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ประเด็นของงบราชการส่วนพระองค์ในปีนี้ที่มีมากกว่า แปดพัน กว่าล้านบาท โดยในเอกสารงบประมาณไม่ได้มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดอะไรเลยแม้แต่น้อย และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณในการทำอะไรก็แล้วแต่ของรัฐบาลนี้ ซึ่งก็มักจะมีข้อกังขา และมีการทุจริตคอร์รัปชันแอบแฝงอยู่ภายในอยู่แล้ว อีกทั้งการจัดทำงบประมาณของราชการส่วนพระองค์ก็ยังคงเหมือนเดิม มีรายละเอียดแค่เพียงเก้าหน้า รายละเอียดงบประมาณมีแค่เพียงหนึ่งบรรทัด และไม่มีรายละเอียดอะไรเลย และสืบเนื่องมาจากสาเหตุนี้นี่เอง เรื่องนี้จึงได้เป็นข้อกังขาจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย นอกจากงบประมาณทั้งหมดนี้ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในราชการส่วนพระองค์ ตามแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างความมั่นคง ของสถาบันหลักของชาติเพียงเท่านั้น และการพิจารณางบสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผย โปร่งใส ตรงไปตรงมา และมีวุฒิภาวะนั้น จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ และระบอบประชาธิปไตยนั้นอยู่ได้ด้วยกันอย่างสง่าผ่าเผย และทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานี้ก็คือคำกล่าวของคุณเบญจา จากสสพรรคก้าวไกล ที่เธอได้เป็นอีกหนึ่งในหน่วยกล้าตาย ที่ได้กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนี้ และปัญหาที่สำคัญที่สุดจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือ ปัญหาของความไม่โปร่งใส ไม่เปิดเผย และไม่สามารถตรวจสอบได้นั่นเอง และสืบเนื่องมาจากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้เอง จึงได้ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอยู่ในขณะนี้ และสิ่งที่สำคัญสำหรับประเด็นในวันนี้ก็คือ เมื่อในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศ กระทรวงการคลัง เรื่องการกู้เงินจากรัฐบาลญี่ปุ่น และเมื่อได้ฟังหัวข้อนี้แล้ว ทุกคนก็ต้องร้องฮะ อะไรกันนะ ขอกู้อีกแล้วหรอ ซึ่งเป็นการอนุมัติให้พระราชอำนาจให้กระทรวงการคลัง ได้กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากโควิด สิบเก้า โดยเป็นการประกาศให้ทราบทั่วกันว่า กระทรวงการคลัง โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ได้ลงนามในสัญญาเงินกู้กับประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการกู้เงินจากประเทศญี่ปุ่น จำนวนเงิน หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท โดยมีอายุของการกู้เงินที่ยาวนานถึง สิบห้า ปี ซึ่งมีอัตราค่าธรรมเนียมการกู้เงิน ร้อยละ ศูนย์จุดสองศูนย์ ของวงเงินกู้ และสำหรับการกู้เงินในครั้งนี้ เพื่อนำไปใช้จ่ายสำหรับแผนงาน โครงการภายใต้พระราชกำหนด เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกด้วย และหลังจากที่ประกาศฉบับนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็เสียงแตก อีกทั้งพวกเขาก็ได้รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันที รัฐบาลที่ดีคือรัฐบาลที่หาเงินเข้าประเทศเก่ง ลุงตู่เก่งแต่หาเงินกู้ กู้อีกแล้ว เวรกรรมของคนไทย นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ตายตายตายกู้อีกแล้ว ราชาเงินกู้สถานแผ่นดิน เวรกรรมลูก หลานเรา นี่หรือคือการหาเงิน ตายแล้วเกิดอีกกี่ชาติถึงจะใช้หนี้เขาหมด เป็นนายกคนแรกที่หาแต่หนี้เข้าประเทศ กู้เยอะขนาดนี้ ประเทศไทยน่าจะเจริญลงว่า พอหนี้เยอะก็โทษจำนำข้าวอีก เยือนประเทศไหนก็ขอกู้ประเทศนั้น ซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์ และการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายในขณะนี้นั้น ช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก และสำหรับประเด็นร้อนนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่า การใช้งบประมาณต่างๆ อีกทั้งการขอกู้เงินจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก จากรัฐบาลคสช.